สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Tanoy Farm Channel ค่ะ วันนี้นะคะตะนอยมี gift set ของขวัญวันแม่สุดแสนพิเศษนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกพีชญี่ปุ่นหวานกรอบนะคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ กลิ่นหอมละมุนหวานกรอบนะคะ ท่านสามารถซื้อติดไม้ติดมือไปกราบคุณแม่ได้ หรือว่าจะให้ทางเพจของเราเนี่ยจัดส่งให้ท่านก็ได้สำหรับท่านที่อยู่ไกลคุณแม่ แต่ว่าคิดถึงคุณแม่เนาะ ตัวนี้นะคะ ดีกับสุขภาพนะคะ บำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ รายละเอียดการจัดส่งและราคานะคะตะนอยจะแปะไว้ใต้ลิงก์นะคะ หรือท่านจะสั่งโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือเพจ Facebook Tanoy Farm ค่ะ จะมีแอดมินของเรานะคะ คอยให้บริการตลอดเวลาเลยค่ะ ท่านสามารถ inbox มาสั่งสินค้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ของมีจำกัดเนาะ ไซส์ใหญ่ค่ะพิเศษนะคะ อ่า ท่านต้องรีบจองเนาะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ สามารถรับประทานสดก็ได้ หรือว่าท่านจะเอาไปแปรรูปอย่างอื่น เป็นเบเกอรี่ ไอติม แยมนะคะ หรือว่าเค้กก็ได้เนาะค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะกับ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ